สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือซีรีส์ใหม่จากช่องเล่าธรรมนำสติ ที่จะพาเราเดินลึกเข้าไปในโลกของการภาวนา หัวข้อในครั้งนี้อาจเป็นสิ่งที่หลายคนกังวลและสงสัยมาตลอดว่า ทำไมเวลานั่งสมาธิใจเราถึงชอบเผลอคิด นี่เราภาวนาผิดหรือเปล่า การที่ใจหลงไปคือความล้มเหลวหรือไม่ ในซีรีส์อาการหลงคิดในสมาธิคือพลาดหรือคือธรรมดา เราจะค่อยๆเปิดมุมมองว่าแท้จริงแล้วความหลงคิดไม่ใช่สิ่งผิด แต่คือครูคนสำคัญที่จะพาเรากลับมารู้จักสติอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ ครั้งแรกที่หลายคนเริ่มนั่งสมาธิก็มักจะเจอสิ่งเดียวกันแทบทุกคน นั่นก็คือยังไม่ทันนั่งครบ 5 นาทีใจก็พาออกเที่ยวไกลแล้ว บางคนเผลอคิดเรื่องงาน บางคนคิดถึงคนรัก บางคนวางแผนอนาคต หรือบางคนก็ย้อนกลับไปนึกถึงอดีต แล้วพอรู้ตัวก็จะมีเสียงในใจดังขึ้นว่า ทำไมเรานั่งไม่ได้สักที นี่ฉันไม่มีบุญหรือเปล่า ความคิดเหล่านี้แหละครับ ที่กลายเป็นทุกข์ซ้ำบนการภาวนาของเราเอง แต่คุณผู้ฟังครับ แท้จริงแล้วการที่จิตหลงไปคิดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือธรรมชาติของจิต เพราะหน้าที่ของจิตก็คือการคิด ไม่ต่างจากหน้าที่ของหูที่ได้ยิน หน้าที่ของตาที่เห็น การหลงคิดจึงไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่แท้จริงคือเราไม่รู้ว่ามันกำลังคิด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติ เพื่อจะรู้ว่าจิตกำลังคิด และเมื่อเรารู้ทันความคิดนั้นก็ดับลงเอง แล้วจิตก็กลับมาสู่ปัจจุบัน นี่ต่างหากคือหัวใจของการภาวนา ไม่ใช่การบังคับ ไม่ให้คิด แต่คือการเห็นความคิดแล้วกลับมารู้สึกตัว เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณผู้ฟังนั่งสมาธิแล้วหลงคิดเป็นร้อยครั้ง แต่คุณผู้ฟังรู้ตัวสักร้อยครั้งเหมือนกัน นั่นแหละ คุณภาวนาได้ดีแล้ว คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรานั่งภาวนาแล้วเจอความคิดไหลมาไม่หยุด สิ่งแรกที่มักเกิดขึ้นคือความหงุดหงิด ใจเราจะบอกว่าทำไมไม่สงบสักที ทำไมจิตมันไม่อยู่นิ่งเหมือนที่เคยฟังเขาสอน แต่ความจริงก็คือการที่เรารู้ตัวว่ามีความคิดมาก นั่นคือการภาวนาแล้ว เพราะถ้าเราไม่ภาวนาเลย เราจะปล่อยให้ความคิดพาไปทั้งวัน โดยไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด นี่จึงเป็นจุดสำคัญที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด คิดว่านั่งสมาธิแล้วจะต้องสงบเงียบตั้งแต่แรก พอไม่เป็นแบบนั้นก็ท้อใจคิดว่าเราไม่มีทางไปได้ไกล คุณผู้ฟังครับ ความคิดไม่ได้มีไว้ให้เราหยุดมัน แต่มีไว้ให้เราเห็นมัน ลองสังเกตสิครับ ทุกครั้งที่เรารู้ทันว่าเผลอคิดไป แม้จะเป็นแค่เสี้ยววินาทีเดียว จิตเราก็กลับมาอยู่ตรงนี้แล้ว และการกลับมานี่เองคือการสร้างกล้ามเนื้อแห่งสติ เหมือนกับการออกกำลังกาย ไม่ได้แข็งแรงเพราะยกเวทครั้งเดียวแล้วเสร็จ แต่มันแข็งแรงเพราะยกซ้ำๆครั้งแล้วครั้งเล่า การรู้ตัวเมื่อหลงคิดก็เหมือนกันครับ ไม่ต้องกลัวว่าทำไมมันถึงหลงบ่อย เพราะทุกครั้งที่รู้ทันคือการฝึก และทุกครั้งที่ฝึกคือการเติบโตของจิต ดังนั้นอย่าไปตัดสินตัวเองว่าทำไมไม่สำเร็จ เพราะแท้จริงแล้วทุกครั้งที่คุณผู้ฟังกลับมาได้ คุณกำลังเดินอยู่บนทางที่ถูกแล้ว เมื่อเราเห็นความคิดบ่อยๆเข้า เราจะเริ่มแยกออกได้ว่าความคิดมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว บางความคิดมาแบบเบาๆ แค่ภาพผุดขึ้นแล้วก็หายไป บางความคิดมาแบบยาวๆ เป็นเรื่องราวต่อเนื่องจนเราเผลอยิ้ม เผลอเศร้า หรือแม้แต่เผลอร้องไห้ และบางความคิดแค่โผล่มาไม่กี่วินาที แต่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจเราจนเผลอเชื่อมันทั้งวัน นี่แหละครับคือธรรมชาติของจิตผู้คิด และสิ่งที่เราฝึกคือจิตผู้รู้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตที่ไม่ถูกฝึกย่อมพาไปในทางแห่งความทุกข์ แต่จิตที่ฝึกแล้วย่อมพาไปในทางแห่งความสุข คำว่าฝึกแล้วไม่ได้หมายความว่าจิตจะไม่คิดอีก แต่หมายถึงจิตไม่ถูกหลอกโดยความคิด คุณผู้ฟังลองนึกภาพเหมือนเราอยู่ริมถนนใหญ่ รถวิ่งผ่านไปมาไม่หยุด นั่นคือความคิด เราทำอะไรกับรถที่วิ่งผ่านไม่ได้หรอกครับ แต่เราสามารถยืนอยู่ริมทางอย่างปลอดภัย ไม่ต้องวิ่งไปตามมัน ไม่ต้องไปขวางมัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สติทำให้เราได้ เรารู้ว่าเราวิ่งผ่าน แต่เราไม่ต้องขึ้นไปนั่งรถคันนั้น เมื่อฝึกบ่อยๆ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าแม้จะมีความคิดมาก แต่ใจเราก็ยังนิ่งได้ เพราะความนิ่งไม่ใช่การไม่ความ เพราะความนิ่งไม่ใช่การไม่มีความคิด แต่คือการไม่ถูกความคิดลากไป นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการหลงคิดไม่ใช่พลาด แต่คือโอกาส เพราะทุกครั้งที่เราหลงแล้วเรากลับมาได้นั่นแหละ คือสติที่กำลังเติบโต คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนท้อเวลาเจอความคิดเยอะไม่ใช่เพราะความคิดมันมากเกินไป แต่เพราะเราตั้งมาตรฐานให้กับการภาวนาสูงเกินไปต่างหาก เราอยากให้นั่งแล้วนิ่ง อยากให้ใจสงบตั้งแต่วันแรก อยากให้จิตว่างเหมือนพระอรหันต์ที่เคยฟังในเทป แต่ความจริงคือการภาวนาไม่ใช่การบังคับใจให้สงบ แต่คือการเรียนรู้ตามที่มันเป็น ถ้าใจคิดเราก็รู้ว่ามันคิด ถ้าใจฟุ้งเราก็รู้ว่ามันฟุ้ง การรู้แบบนี้แหละครับ คือการภาวนาแล้ว คุณผู้ฟังลองคิดสิครับ เวลาฝนตก เราไม่สามารถหยุดฝนได้ แต่เรารู้ว่าตอนที่ฝนกำลังตก พอเรารู้ทันแบบนั้น เราก็หาที่หลบได้ ไม่ใช่วิ่งตากฝนทั้งวันโดยไม่รู้ว่ามันตกอยู่ ความคิดก็เหมือนกัน เราไปหยุดมันไม่ได้ แต่เรารู้ได้ และการที่รู้ทันนี่เอง คือร่มที่คอยปกป้องจิตไม่ให้เปียกฝนของความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าในการนั่งสมาธิของคุณผู้ฟังเผลอคิดเป็นร้อยครั้ง แต่รู้ตัวสักร้อยครั้ง แปลว่าคุณผู้ฟังกำลังสร้างร่มที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน นี่คือการภาวนาที่แท้จริงครับ ไม่ใช่การเอาชนะความคิด แต่คือการอยู่กับมันอย่างไม่เป็นทุกข์ สิ่งที่น่าสนใจคือความคิดที่แวบขึ้นมาในการภาวนา หลายครั้งมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่มักเป็นเรื่องเก่าๆที่วนกลับมา บางทีเป็นความผิดพลาดที่เราเคยทำ บางทีเป็นคำพูดที่เคยบาดใจ หรือบางทีเป็นความฝันที่ไม่เคยสำเร็จ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าใจเรายังไม่ว่าง เรื่องเหล่านั้นจริงๆ แต่คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งคิดว่าการที่มันวนกลับมาคือสัญญาณของความล้มเหลว เพราะแท้จริงแล้วนั่นคือโอกาสที่เราจะได้เห็นชัดขึ้น เห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ยังค้างคาในใจเรา เหมือนน้ำที่เราคนตะกอนให้ขุ่น พอปล่อยให้นิ่งตะกอนก็ค่อยๆลอยขึ้นมาให้เห็น การภาวนาก็เช่นเดียวกัน เมื่อจิตนิ่งพอความคิดเก่าๆที่ซ่อนอยู่ในใจก็ลอยขึ้นมาเพื่อให้เราเรียนรู้มัน คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เราทำไม่ใช่การผลักความคิดเก่าออกไป แต่คือการมองมันตรงๆนี่แหละครับ มองด้วยสติและเมตตา แล้วมันจะค่อยๆคลายไปเอง นี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ท่านมักสอนว่า อย่ากลัวความคิด เพราะความคิดคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อเรารู้ทันความคิดเก่าๆเหล่านี้ ใจเราจะค่อยๆเบาลง และนี่แหละคือการก้าวไปอีกขั้นของการภาวนา คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราภาวนาไปนานๆ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่าไม่ใช่แค่ความคิดเก่าๆที่วนมา แต่ยังมีความคิดใหม่ๆที่จิตสร้างขึ้นในขณะนั้นเองอีกด้วย บางครั้งนั่งนิ่งๆอยู่ดีๆ จิตก็แต่งขึ้นมาเฉยเลย เหมือนกำลังดูหนัง อาจจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น หรือเป็นเรื่องราวที่จิตสมมุติขึ้นมาอย่างละเอียด จนบางทีเราหลงเชื่อไปตามมันเป็นเรื่อง นี่คือสิ่งพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัญญาและสังขาร คือการปรุงแต่งที่จิตสร้างขึ้นจากความจำและความคิด มันเกิดขึ้นเพราะเป็นหน้าที่ของจิตอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งผิด ไม่ใช่สิ่งแปลก สิ่งสำคัญคือคุณผู้ฟังต้องไม่ไปตกใจ หรือรีบตัดสินว่าทำไมใจมันยังฟุ้ง แต่ให้สติรู้ว่านี่คือความคิดที่จิตแต่งขึ้น แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ความรู้สึกตัว การกลับมาแบบนี้ไม่ใช่การแพ้ความคิด แต่คือการฝึกให้จิตเรียนรู้ว่า ต่อให้มันสร้างเรื่องขึ้นมา เราก็ไม่จำเป็นต้องตามมันไปเสมอ คุณผู้ฟังครับ ลองมองว่าความคิดคือก้อนเมฆ บางก้อนมาเบาๆ แล้วลอยผ่านไป บางก้อนมืดครึ้มเหมือนพายุฝน แต่ไม่รู้ว่าก้อนเมฆจะเป็นรูปแบบไหน ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าเสมอ จิตผู้รู้ก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้หายไปไหน แม้จะมีความคิดปรุงแต่งมากมาย แต่เมื่อเรารู้ทัน จิตก็กลับมาใสสว่างได้เอง เพราะฉะนั้นแล้วการหลงคิดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการได้ฝึกกลับบ้านทุกครั้งที่เรารู้ตัว คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เรามักเข้าใจผิดคือคิดว่าการภาวนาที่ดี ต้องเป็นการนั่งนิ่งๆ โดยไม่มีความคิดใดๆเลย แต่ความจริงแล้วการไม่มีความคิดนั้นไม่ใช่เครื่องชี้วัดว่าเราภาวนาได้ผล สิ่งที่บอกได้จริงๆก็คือ เรามีสติรู้ทันความคิดที่เกิดขึ้นได้บ่อยแค่ไหน เพราะต่อให้คุณผู้ฟังนั่งได้เงียบสงบเป็นชั่วโมง แต่ถ้าไม่มีสติมันก็แค่ความสงบชั่วคราว ไม่ต่างจากการนั่งพักเฉยๆ โดยไม่ได้เรียนรู้อะไร ในทางกลับกัน แม้คุณผู้ฟังจะนั่งเพียง 10 นาที แล้วเผลอคิดไป 90 ครั้ง แต่ถ้ารู้ทันทั้ง 90 ครั้ง นี่ต่างหากคือการสร้างสติที่แท้จริง พระอาจารย์ในสายวัดป่าท่านหนึ่ง เคยกล่าวไว้ว่า ภาวนาไม่ได้อยู่ที่นั่งนาน หรือเงียบนาน แต่อยู่ที่ใจผู้รู้ทันบ่อยๆ ต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าตั้งเป้าไว้ที่ต้องสงบ แต่ให้ตั้งใจว่าจะรู้ให้ได้ ไม่ว่าจะคิดอะไร คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่รู้ทันว่าเผลอคิดแล้วกลับมา จิตจะมีความสดใสแวบหนึ่ง เบา โล่ง เหมือนวางของหนักลงชั่วครู่ นั่นแหละคือรางวัลของการภาวนาที่แท้จริง และเมื่อฝึกบ่อยๆ และเริ่มเห็นความคิดเหมือนเป็นเพียงเงา ไม่ใช่ตัวเราที่ต้องเชื่อตามทุกครั้ง นี่แหละครับคือการเปลี่ยนจากการเป็นทาสของความคิด ไปสู่การเป็นผู้ดูความคิด คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกภาวนาไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความคิดในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน จากที่เคยรู้สึกว่าความคิดคือเรา เริ่มเปลี่ยนเป็นเห็นว่ามันก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแยกจิตผู้รู้ออกจากจิตผู้คิด เวลาความคิดแวบขึ้นมาเราไม่ได้ห้ามมัน เราแค่รู้ว่าตอนนี้จิตกำลังคิด และทันทีที่รู้ก็เกิดพื้นที่เล็กๆที่เราไม่ถูกกลืนไปกับความคิดนั้นทันที พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อใดมีความคิด เมื่อนั้นมีความดับแห่งความคิดด้วย ความหมายก็คือ เพียงแค่เรามีสติรู้ทัน ความคิดก็สิ้นอำนาจ ไม่ต้องไปไล่มัน ไม่ต้องไปผลักมันออกไป เพราะเมื่อสติปรากฏ ความคิดก็ดับเอง คุณผู้ฟังลองพิจารณาดูสิครับ บางทีเราก็หลงไปกับความคิดเป็น10นาที 20 นาที แต่พอรู้ทันแวบเดียวความคิดทั้งหมดเหมือนถูกตัดสายไฟ มันเงียบลงทันที เหลือเพียงความรู้สึกตัวที่นิ่งอยู่ตรงนี้ นี่แหละ คือพลังของสติ ไม่ใช่พลังของการบังคับ แต่คือพลังของการเห็นตามจริง และยิ่งฝึกบ่อยๆ คุณผู้ฟังจะยิ่งมั่นใจว่าการหลงคิดไม่ใช่ความคิดที่ผิดพลาด แต่คือโอกาสทองของการกลับมารู้ตัว เพราะทุกครั้งที่รู้ทันเราได้สัมผัสอิสระเล็กๆ ที่จิตไม่เคยรู้มาก่อน และเมื่ออิสระเล็กๆนี้รวมกันบ่อยครั้ง มันก็จะค่อยๆกลายเป็นอิสระใหญ่ ที่ทำให้จิตวางจากความคิดได้อย่างสงบจริงๆ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกเห็นความคิดจนเริ่มแยกออกได้ว่า จิตผู้รู้กับจิตผู้คิดไม่ใช่สิ่งเดียวกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือ เราเริ่มไม่เชื่อความคิดทันทีเหมือนเมื่อก่อน แต่ตรงนี้เองก็เป็นจุดที่หลายคนสับสน เพราะบางทีความคิดมันดูจริงเหลือเกิน มันเล่าเรื่องจนเราคล้อยตาม มันสร้างภาพจนเราเชื่อสนิท ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงการปรุงแต่งของจิตเท่านั้น คุณผู้ฟังเคยไหมครับ นั่งสมาธิอยู่ดีๆ แล้วจิตก็คิดว่าวันนี้เรานั่งไม่ดีเลย หรือเราคงไม่มีบุญพอที่จะสงบ คำพูดเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้ทัน เราก็จะเชื่อตามมัน แล้วใจเราก็จะหดหู่ท้อถอยเอง แต่ถ้าเรามีสติรู้ทัน เราจะเห็นเลยว่านี่ก็แค่ความคิดอีกความคิดหนึ่ง ไม่ได้แตกต่างอะไรจากความคิดเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความรัก มันก็แค่ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป พระพุทธองค์ทรงเปรียบความคิดไว้เหมือนมายา คือสิ่งที่ดูเหมือนจริง แต่แท้จริงไม่มีแก่นสาร เพราะถ้าเรามองมันตรงๆมันก็สลายไปเอง คุณผู้ฟังครับ นี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์มักสอนให้เรามีสติอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจ เพราะลมหายใจเป็นของจริง เป็นปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องแต่งเหมือนความคิด และทุกครั้งที่เรากลับมามีลมหายใจ เรากำลังบอกจิตว่าฉันเลือกที่จะอยู่กับความจริง ไม่ใช่กับเรื่องเล่าของเธอแล้วนะ นี่แหละครับ คือการฝึกที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อจะหยุดคิดให้ได้ แต่เพื่อให้ใจวางความคิดได้ แม้มันจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็ตาม คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกภาวนาไปเรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราเริ่มเห็นรูปแบบของความคิดมากขึ้น บางความคิดเหมือนสายฝนที่โปรยลงมาเรื่อยๆ ทีละหยดทีละหยดดูไม่หนัก แต่พอสะสมไปก็ทำให้ใจเปียกชุ่มจนเหนื่อย บางความคิดเหมือนฟ้าผ่าโผล่มาทีเรียวแรงและชัด จนเราสะดุ้งและหลงเชื่อมันเต็มๆ และบางความคิดก็เหมือนลมมา ไวไปไว แต่ก็ทำให้ใจไหวได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเริ่มเข้าใจว่าความคิดไม่ใช่เรื่องที่ต้องสู้ แต่คือสิ่งที่ต้องสังเกต การสังเกตนี่แหละครับคือหัวใจ เพราะทุกครั้งที่เรารู้ว่านี่คือความคิด เราไม่ได้เป็นทาสของมันแล้ว คุณผู้ฟังครับ การรู้ทันความคิดไม่ได้แปลว่าเราต้องนั่งจับผิดตัวเอง ไม่ใช่ว่าพอคิดแล้วต้องดุต้องโทษต้องรีบแก้ไข แต่คือการรับรู้ด้วยใจที่อ่อนโยน แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจหรือความรู้สึกตัว เมื่อเราฝึกอย่างนี้บ่อยๆ ใจของเราจะเริ่มมีที่ว่าง ที่ว่างที่ไม่ถูกความคิดครอบงำตลอดเวลา และในที่ว่างนี้เอง เราได้สัมผัสกับความสุขเล็กๆที่แท้จริง นี่แหละครับ คือความงามของการภาวนา ไม่ใช่การทำให้ไม่มีความคิด แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดอย่างไม่ทุกข์ และเมื่อคุณผู้ฟังเห็นชัดมากขึ้น จะเริ่มเข้าใจเลยว่า การที่จิตหลงคิดไม่ใช่การพลาด แต่มันคือประตูที่เปิดให้เราเห็นธรรมชาติของจิตชัดเจนยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกเห็นความคิดบ่อยขึ้น เราจะเริ่มเห็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือความคิดมันมีแรงดึงในตัวเอง บางครั้งแค่แวบเดียวแล้วก็เผลอคิดตามมันไปไกล เหมือนปลาที่เห็นเหยื่อติดเบ็ดแค่พลาดวินาทีเดียวก็ติดทันที ความคิดก็เช่นกัน มันไม่ใช่แค่ปรากฏแล้วดับ แต่มันชอบพาเราเดินต่อ เต็มเรื่อง แต่งเรื่อง เติมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นหนังยาวๆให้เราเชื่อตาม คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมครับ แค่คิดว่าพรุ่งนี้จะทำงานยังไงดี สักพักก็กลายเป็นคิดเรื่องอนาคตทั้งเดือน หรือแค่เห็นภาพเก่าๆแวบเดียว สักพักก็กลายเป็นการย้อนกลับไปทั้งชีวิต นี่แหละคือแรงดึงของความคิด แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเรามีสติ เราจะเริ่มเห็นว่าแรงดึงนี้ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงธรรมชาติของจิต งานของเราคือแค่รู้ทันแรงดึงนั้น แล้วค่อยๆวาง ลองสังเกตดูนะครับ ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัว เพราะว่าเผลอไปกับมันไกลแล้ว ทันทีที่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจ แรงดึงนั้นเหมือนเชือกที่ถูกปล่อย ใจเราก็หลุดเป็นอิสระทันที พระอาจารย์สายวัดป่ามักสอนว่า ให้เห็นความคิดเหมือนฟองน้ำ ฟองน้ำบีบแล้วก็แตก แต่ถ้าไม่บีบมันก็ลอยขึ้นมาเอง การที่เรารู้ทันความคิด ก็คือการไม่บีบไม่ผลัก ปล่อยให้มันลอยมาแล้วแตกไปเอง นี่คือวิถีของสติ ที่ทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยกับการสู้กับความคิดอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ นี่แหละ คือการภาวนาในระดับที่เบาสบายขึ้น ไม่ใช่การกดความคิด แต่คือการรู้ทันแรงดึง แล้วเลือกที่จะไม่ไปตามมัน คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกเห็นแรงดึงของความคิดได้บ่อยขึ้น สิ่งหนึ่งที่เราจะเริ่มพบก็คือความคิดมันมีรสชาติต่างกันไป บางความคิดหวานชื่นจนเราเผลอไหลไปกับมัน บางความคิดขมขื่นจนเราจมอยู่กับมัน และบางความคิดก็เหมือนเผ็ดร้อนทำให้ใจรุ่มร้อนตามทันที นี่คือธรรมชาติของเวทนา ความรู้สึกที่แฝงมากับความคิด ไม่ใช่แค่ภาพ ไม่ใช่แค่เรื่องราว แต่คือรสที่กระทบใจเราจนทำให้เราหลงเชื่อว่ามันจริง คุณผู้ฟังครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราหลุดความคิดได้อย่างง่ายดาย เพราะเราไม่ได้หลงแค่เนื้อหาของมัน แต่เราหลงเวทนาที่มากับมันด้วย เวลานึกถึงเรื่องดีๆเราเพลิน เวลานึกถึงเรื่องเจ็บเราจม นี่แหละ คือการที่ใจเราถูกเวทนาผูกไว้แน่น แต่การภาวนาจะค่อยๆทำให้เราเห็นว่าความสุขก็แค่ภาวนา ไม่ใช่ครับ ความสุขก็แค่เวทนาหนึ่ง ความทุกข์ก็แค่เวทนาหนึ่ง มันไม่ใช่ของจริงถาวร เพราะไม่ว่ามันจะหวานจะขมจะเผ็ดร้อน ในที่สุดมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับไปเหมือนกันหมด คุณผู้ฟังลองสังเกตดูสิครับ เวลาเราเผลอคิดเรื่องที่เคยทำให้เศร้าใจมากๆ ถ้าเรารู้ทันเพียงเสี้ยววินาที ความเศร้านั้นก็เบาลงทันที ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์หายไป แต่เพราะเราหยุดเชื่อเวทนาที่จิตสร้างขึ้นในตอนนั้น นี่แหละครับ คืออิสระเล็กๆของผู้ภาวนา ที่ไม่ต้องรอให้หมดความคิด แต่เพียงแค่รู้ทันความคิดและเวทนาที่มากับมัน ใจก็เบาแล้ว คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราฝึกสติไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่าความคิดที่ผุดขึ้นมา แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่คอยชี้ให้เราเห็นว่า ใจเรายังมีอะไรที่ค้างคา ยังมีอะไรที่ยึดถืออยู่ ถ้าไม่มีความคิด เราคงไม่รู้ว่าตัวเองยังโกรธใครอยู่ ถ้าไม่มีความคิด เราคงไม่รู้ว่าตัวเองยังเสียใจกับเรื่องไหน และถ้าไม่มีความคิด เราก็อาจไม่รู้เลยว่าใจเรายังอยากได้ อยากมี อยากเป็นมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เผลอคิดแล้วรู้ทัน นั่นแหละครับ คือการเปิดโปงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเรา คุณผู้ฟังลองนึกดูสิครับ ถ้าเราไม่เคยนั่งภาวนา เราอาจไม่รู้เลยว่าในใจเรามีความโกรธ ความกลัว ความอยากเต็มไปหมด เพราะในชีวิตประจำวัน เรามักวิ่งหนีด้วยการทำงาน คุยโทรศัพท์ ดูซีรีส์ กินอาหาร แต่พอเราหยุดนิ่ง จิตเลยฉายภาพให้ดู เหมือนห้องมืดที่เราเพิ่งเอาไฟฉายไปส่อง สิ่งที่น่าดีใจก็คือ ทุกครั้งที่เราเห็นชัด เราก็คลายจากการยึดถือไปทีละนิด ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปซะทีเดียว แต่ใจเราจะเริ่มเบาและไม่ถูกความคิดพาไปง่ายเหมือนเมื่อก่อน พระอาจารย์สายวัดป่าท่านหนึ่งเคยบอกว่า ความคิดคือครู ถ้าเราเห็นมันตามจริง มันจะสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง คุณผู้ฟังครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าการภาวนาไม่ได้พาเราไปหาความสุขอย่างเดียว แต่มันพาเราไปเจอความจริง และความจริงนี่แหละที่จะทำให้เราเป็นอิสระ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเห็นความคิดเป็นครู ไม่ใช่ศัตรู ใจเราจะเริ่มเปลี่ยนจากการอยากชนะความคิด มาเป็นการเรียนรู้จากความคิด นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของการภาวนา เพราะถ้าเรายังคิดว่าความคิดคือตัวขัดขวาง เราก็จะเหนื่อยกับการผลักไสมันออกไป แต่ถ้าเรามองว่ามันคือบทเรียน ทุกครั้งที่ความคิดโผล่ขึ้นมา มันก็จะกลายเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกสติ คุณผู้ฟังลองนึกดูสิครับ เวลาที่จิตคิดวนเรื่องเดิมๆ แทนที่จะด่าว่าทำไมคิดอีกแล้ว เรากลับมองมันเหมือนเพื่อนเก่า ที่แวะมาเยี่ยมให้เราฝึกใจ พอรู้ทันครั้งหนึ่ง ใจก็แข็งแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ดับไป ความคิดทุกอันก็เป็นเช่นนั้น มันเกิดแล้วก็ดับ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ความคิดที่เกิดขึ้น แต่คือการที่เราไปเชื่อมันและยึดมันเอาไว้ การภาวนาจึงไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดโดยไม่หลงไปกับมัน คุณผู้ฟังครับ เมื่อเห็นความคิดเป็นครู ใจเราจะเริ่มอ่อนโยนขึ้น ไม่แข็งกร้าว ไม่ผลักไม่ดัน แต่เรียนรู้ที่จะยิ้มกับมันและปล่อยให้มันผ่านไป และนั่นเองคือความเบาสบายที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะความคิดหายไป แต่เพราะเราไม่แบกมันไว้อีกแล้ว คุณผู้ฟังครับ เมื่อใจเราเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความคิดโดยไม่ผลักไส เราจะค่อยๆเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า ไม่ใช่ความคิดทุกอย่างที่ต้องจัดการ และไม่ใช่ความคิดทุกอย่างที่เราต้องเชื่อ บางความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเอง เหมือนคลื่นที่ซัดมาแล้วสลายหายไป แต่ทำให้เราเหนื่อยก็เพราะตามคลื่นไปทุกลูก จนลืมไปว่าเราไม่จำเป็นต้องว่ายตามคลื่นเสมอไป คุณผู้ฟังครับ หัวใจของการภาวนาอยู่ตรงนี้เอง คือการเห็นว่าจิตผู้คิดกับจิตผู้รู้ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ความคิดอาจปรุงเรื่องราวมากมาย แต่จิตผู้รู้ทำหน้าที่เพียงแค่รับรู้ และปล่อยให้ความคิดดับไป เมื่อเราฝึกเห็นอย่างนี้บ่อยๆ ใจเราจะเริ่มมั่นคงขึ้น แม้ความคิดจะมาก แต่ไม่ทำให้เราไหวไปง่ายเหมือนแต่ก่อน แม้เวทนาจะพาให้สุขหรือทุกข์ เราก็แค่รับรู้โดยไม่ถูกลากไป นี่แหละครับ คือจุดที่การภาวนาเริ่มเปลี่ยนเป็นปัญญา เราไม่ได้แค่รู้ทันความคิด แต่เราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของมัน ว่าเกิดแล้วดับ ไม่มีตัวตนถาวร และความเข้าใจนี้เอง ที่จะทำให้คุณผู้ฟังวางใจได้ลึกขึ้น ไม่ใช่เพราะความคิดหมดไป แต่เพราะรู้ว่ามันไม่เคยเป็นเราเลยตั้งแต่แรก คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเดินมาถึงกับการภาวนาจนถึงจุดนี้แล้ว เราจะเริ่มเห็นความจริงว่าความคิดไม่เคยหายไปจากจิต แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือท่าทีของเราที่มีต่อมัน จากเดิมเราเคยเชื่อมันทุกคำ เคยถูกลากไปทุกครั้ง เคยทุกข์กับมันเหมือนมันคือเรื่องจริงทั้งหมด แต่วันนี้เรากลับยิ้มบางๆให้กับมันได้ เพราะเราเห็นแล้วว่าความคิดคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่เพราะเรามีฤทธิ์มีสมาธิสูงส่งอะไร แต่มันคือผลจากการเจริญสติอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่รู้ทัน เราได้กลับมาที่ปัจจุบัน ทุกครั้งที่กลับมาใจก็แข็งแรงขึ้นนิดนึง จนวันนี้ใจเรามั่นคงพอที่จะอยู่กับความคิด โดยไม่ต้องเป็นทาสมันอีกต่อไป พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สุขที่ว่านี้ไม่ใช่เพราะ สุขที่ว่านี้ไม่ใช่สุขเพราะไม่มีความคิด แต่คือสุขเพราะไม่ต้องวิ่งตามความคิดอีกแล้ว คุณผู้ฟังอาจยังมีวันที่ใจฟุ้งมาก ยังมีวันที่หลงไปนานเลย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะทุกครั้งที่รู้ทัน คุณผู้ฟังได้กลับมาสู่ทางสายเดียวกันเสมอ กับทางนี้เอง จะค่อยๆพาเราไปสู่ความเป็นอิสระ ดังนั้นอย่ากลัวความคิด และอย่าท้อเมื่อเห็นว่ามันยังมาไม่หยุด เพราะเรายิ่งฝึกใจก็ยิ่งเบา และยิ่งเบาเราก็จะเห็นความจริงว่าการหลงคิดไม่ใช่การพลาด แต่มันคือเรื่องธรรมดา และในความธรรมดานี้เอง มีทางสว่างที่พาเราไปสู่ความหลุดพ้นอย่างเงียบๆ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางในซีรีส์นี้ หากสิ่งที่ได้ฟังทำให้ใจคุณเบาลง หรือการที่เข้าใจการภาวนามากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องเล่าธรรมนำสติ เพื่อเราจะได้เดินไปด้วยกันบนเส้นทางสายลึกอย่างนี้อย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบคุณมากครับ สาธุครับ